สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY นะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นนะคะ เราก็จะมาสอนโยงปลาตัวแม่ลูกกันนะคะ สำหรับปลาที่เห็นกันอยู่นี้ก็เป็นปลาตัวขนาดกลางแบบอ้วนนะคะ ปากอ้าแบบนี้ค่ะ เราเคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เคยสอนนี้คลิปที่เคยสอนจะเป็นตัวสีแดงนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทำเป็นก็เข้าไปดูได้ย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ สำหรับการโยงนั้นเราก็ต้องทำปลาตัวเล็กก่อนนะคะ 2 ตัว ปลาตัวเล็ก2ตัวนั้นนะคะ ก็จะมีตัวขนาดเท่านี้นะคะ เท่ากับฝ่ามือของเราหรือใหญ่กว่าขนาดนี้ค่ะ อันนี้ก็เคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ เมื่อเราทำตัวเล็กได้ทั้ง2ตัวด้วยแล้วนะคะ เราก็จะมาจับโยงกัน คลิปนี้ก็เป็นเพียงไอเดียนะคะ ไอเดียว่าเราจะโยงเพื่อทำขายหรือทำประดับบ้าน หรือเป็นของฝากนะคะ ก็ได้นะคะ สีสันของเขาก็จะสวยงามเพราะว่า เราสามารถทำแม่ลูกคนละสีได้นะคะ เวลาแขวนก็จะสวยค่ะ เริ่มจากเราโยงสายนะคะ เส้นเชือกมาตรงกึ่งกลางตรง นี้นะคะ ข้างหลัง ของปลานะคะ โยงขึ้นมาแบบนี้โยงเส้นด้ายขึ้นมา ตัวที่2ก็เหมือนกันค่ะ โยงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะมา โยงหัวกับท้ายของปลานะคะ ก็ใส่ตรงจุดนี้เลยค่ะ ใส่ตรงจุดนี้นะคะ จุดแรก และใส่ตัวที่2ลงไปที่ตรงหางตรงนี้นะคะ จุดที่2ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำลูกปัดนะคะมา ร้อยเข้าไปค่ะ เราก็นำ ลูกปัดนะคะ แต่ละสีที่เราชอบนะคะ มาร้อยเข้าไป อันนี้นะคะเราจะใส่เข้าไป7เม็ดค่ะ เมื่อเราได้7เม็ดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาโยงเข้ากับตรงนี้เลย โดยการ แทงเข็มเข้าไปเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จับดึง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ร้อยเข้าไปที่เดิม จับมัดดึง หนึ่งรอบนี้ก็ยังไม่แข็งแรงนะคะ เราก็ร้อย กลับเข้าไปนะคะ หรือใครจะสะดวกทำเป็นเส้นได้2เส้น ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดในการเย็บนะคะ สัก 2-3 รอบนะคะ เพราะว่าตัวลูกนี่นะคะ เราจะห้อยแขวนลง ไปนะคะ อันนี้เราจะทำ3รอบนะคะ ร้อยกลับขึ้นมาอีกค่ะ เพื่อความแข็งแรงของชิ้นงานนะคะ เราก็จะเย็บขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงดอกตรงนี้ ข้างล่าง แล้วเราก็จะไปร้อยมัดเข้าไปค่ะ เราก็แทงเข็มเย็บมัดนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เขาแข็งแรงนะคะ และไม่ขาดง่ายค่ะ เราก็ได้ไปนะคะ1ตัวแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำอีกตัวหนึ่งมาเหมือนกันนะคะ ร้อยลูกปัดเข้าไปเหมือนเดิม 7 เม็ด 7 เม็ดนี้จะพอดีแล้วนะคะ เอาเหมือนกันทั้งสองข้าง 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อครบ7เม็ดแล้วนะคะ เราก็มาเย็บใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงจุดที่เราเย็บต่อหางไปนะคะ ก็จะสมดุลกันค่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มเข้าไปจะมีช่องให้แทงเข็มเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ ได้ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ให้ตึงและหย่อนจนเกินไป เราก็เย็บ เข้าไป เมื่อเราเย็บเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะร้อยกลับไป เหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้ ตัวงานของเรานะคะ ชิ้นงานของเราแน่น ทำหลายรอบนะคะ เพราะว่าปลาเป็นตัวแขวนลงไป เราก็เย็บ มัดดึง ได้เสร็จ เราก็เย็บ กลับขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ เราได้สัก3รอบนะคะ งานจะได้มีความแข็งแรงค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในชิ้นงานนะคะ ก็โทรติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างได้นะคะ หรือใครสนใจอยากทำเป็นนะคะ ก็ดูคลิปใต้ลิงก์ได้ค่ะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราโยงก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็เป็นแค่ ไอเดียนะคะ บางคนจะชอบแบบร้อยกระดิ่งลงไปก็ได้ แต่อันนี้ถ้าเป็นปลาแม่ลูกแบบแขวนก็สวยดีค่ะ เราตัดเส้นได้นะคะ เราก็ซ่อนลงไปได้นะคะ ในช่องนี้นะคะ ถ้าตัดสั้นเกินไปกลัวเขาหลุดลุ่ยนะ ก็ตัดยาวนิดนึงแล้วก็ซ่อนลงไปได้ค่ะ ปลาที่โยงของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะนำไปแขวนให้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ เราจะมีคลิปสอนโมบายแบบนี้อยู่เรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.